สวัสดีครับพี่น้อง พบกับไก่โจ้นครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ ออกกำลังกายยามเช้าครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศริมมูลครับพี่น้องครับ พู้น ด้านหลังของไก่โจ้นเป็นน้ำมูลครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้คาดว่าสิมีแดดเลยพี่น้องครับ แดดเต็มๆ พู้น ฟ้าแจ้งเลยครับพี่น้องครับ แดดเต็มๆ กับฟ้าแจ้งเลยล่ะ เมื่อวานยังมีแบบสลัวๆ เด้อครับพี่น้องครับ บ่แดดเด้อครับ เมื่อวานนี้บ่แดด แต่ลมหนาวนะครับพี่น้อง สัมผัสได้คือลมหนาวนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลมพัดใบไม้ก็ได้ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ เทิงๆ หัวไก่โจ้นครับ นี่ ลมหนาวแบบเบาๆ เย็นๆ ครับพี่น้องครับ พัดเย็นๆ อากาศหนาวเมื่อคืนสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเลยครับพี่น้องครับ อากาศหนาวเริ่มมาเยือนครับพี่น้องครับ อากาศหนาวเริ่มมาเยือน สัมผัสได้ บรรยากาศดีดีเด้หน้าหนาวนี่ แต่บางคนก็บ่มักนะครับ หน้าหนาวนะครับ โดยเฉพาะผู้เฒ่านะครับ ผู้สูงอายุเลยพี่น้องครับ หน้าหนาวเพิ่นสิมักเป็นหอบครับพี่น้องครับ บ้านเฮาก็สิผิงไฟแหละครับ ยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ ผิงไฟ ผิงไฟยามเช้า ความอบอุ่นจากร่างกายนะครับพี่น้องครับ แต่ลางคนก็มักนะครับ หน้าหนาวนี่บ่เปลืองแอร์นะครับ เพิ่นว่าบ่เปลืองแอร์ แต่ว่าก็สิเปลืองไฟ เปลืองทำน้ำอุ่นคือเก่าล่ะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมไก่โจ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองครับพี่น้องครับ สุขภาพดีบ่มีขายครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากได้สุขภาพดี พี่น้องก็ต้องออกกำลังกายนะครับพี่น้องครับ ออกกำลังกายวันละนิดนะครับพี่น้องครับ จิตแจ่มใสขึ้นมา แค่ขยับก็ออกกำลังกายนะครับพี่น้องครับ ปลายเดือนตุลานี่ ที่อำเภอราศีสไลยเพิ่นสิมีการแข่งเรือนะครับพี่น้องครับ ท่านพี่น้องทางไกลทางไกลอยู่แถวนี้ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ เทศกาลแข่งเรือยาวนะครับพี่น้องครับ น่าจะประมาณ 31 กับวันที่ 1 ครับ ที่ไก่โจ้นจำบ่ผิด นี่เพิ่นเตรียมอุปกรณ์นี่ครับ ด้านหลัง โอ้ย พวงทุ่น ฝั่งพุ้นเป็นสิทุ่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไก่โจ้นสิให้เบิ่ง ฝั่งพุ้น พุ้นล่ะครับพี่น้องครับ นี่มองเห็นบ่ เห็นธงบ่ครับพี่น้อง เห็นธงบ่ครับ นั่นล่ะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เตรียมครับ นี่แพด้านนี้ก็สิเป็นของกรรมการนะครับ ในการสิปล่อยเรือนะครับพี่น้องครับ นี่ ฝั่งนี้ก็สิเป็น อาจจะเป็นเส้นชัยนะครับพี่น้องครับ เป็นเส้นชัยจุดเริ่มต้นของการพายเรือนะครับ น่าสิอยู่นี่ครับ อยู่แพนี่นะครับพี่น้องครับ อยู่แพ ประเพณีการแข่งขันเรือยาวนะครับพี่น้อง ประจำปี 2568 ของอำเภอราศีสไลยนะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องมารับชมได้เลยครับ ประมาณ 31 ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ สิ้นเดือนนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมไก่โจ้นนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมไก่โจ้นตลอดมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ